ถ้าจะพูดถึงความสัมพันธ์พ่อลูกของคนดังในวงการบันเทิง ที่ดูจะเป็นมหากาพย์ที่หาบทสรุป และคำตอบให้กับสังคมไม่ได้สักที ต้องบอกให้เลยครับว่าคู่นี้ใช่ที่สุดครับ ต้องบอกว่าในเกิดมาคุยของเราเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์ทั้งพ่อและลูกในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ และต้องบอกเลยว่าทุกครั้งที่สัมภาษณ์ไม่ว่าจะใครก็ตาม แต่ละฝ่ายจะมีความรู้สึกไม่ดีต่ออีกฝ่ายตลอดเวลา
ความจริงก็คือความจริง ก็ไม่โทษลูกอ่ะไม่โทษลูกนะ
ครับ
จะเป็นอะไรก็ตาม ถ้าอะไรก็ตามที่ลูกพูดมาโดยที่ไม่ไม่ใช่ใช้สมองของตัวเองคิด ให้คนอื่นคิดแทน หรือถ้าเป็นคนอื่นวางแผนที่จะจะทำลายผมโดยที่ให้น้องเพชรเป็นเครื่องมือ แล้วมาพูดประเด็นนี้นะ ความคิดต่ำช้ามาก
วันนี้เราจะได้คุยกับทั้งปุ้มไกรสรและเพชรสรภพซึ่งทั้งคู่อยู่กับเราในค่ำคืนนี้ครับ
ไม่ได้เจอหน้ากันมานานขนาดไหนแล้วครับระหว่างพี่กับลูกเพชร
ปีแรก ปีสอง ก็ยังเจอหน้ากันอยู่
ครับ
แต่ว่าเจอแบบ เป็นคนอื่น
ครับ
นะครับ ไม่เจอจริงๆอะประมาณ แปดปี เจ็ดปีแปดปี
แต่ก็มีเฉียดกันบ้างแปดปีที่ผ่านมา
เฉียดกันนั้นหมายถึงว่าเวลาเรา
ออกสื่อ
ออกสื่อ
แค่นั้นเหรอไม่ไม่ไม่มีอ่าตามวาระที่จะมีกล้องห
ขึ้นศาล ครับ
รือมีนักข่าวคือ
ครับ
ถ้าไม่ตามรายการก็จะตอนขึ้นศาล
ครับ
ไม่เคยเจอส่วนตัวเลย
ไม่มีครับ
ล่าสุดก่อนที่จะหวนกลับมา เจอกันในครั้งนี้เนี่ยนะฮะคือเมื่อไหร่
ประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนแล้วครับ
หนึ่งเดือนเจอกันที่ไหนยังไงครับ
ครับผม เอ่อ ต้องยกความดีให้กับบริษัทท็อปไลน์
ครับ
ไดมอนด์นะครับคุณทวีชัย
ครับ
เป็นคน ประสานมา
มันง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอพี่ปุ้มเพราะว่าสิบปีที่ผ่านมามันมีหลายวาระเท่าที่ผมทราบนะ
ครับ
ที่มันเหมือนจะไปกันได้แล้วมันก็มีปัญหาทำให้
ครับ
ก็ไม่ได้มาเป็นพ่อลูกเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้ทำไมถึง
ครับ
เชื่อใจกว่าครั้งที่ผ่านมา
ครับครับก่อนอื่นนี่น้องสาวเขาโทรมาก่อน
ครับ
เพราะเพราะผมได้ได้ข่าวเห็นในสื่อตอนนั้นเพชรเข้าไปกราบคุณยาย
ครับ
หมายถึงคุณแม่คุณพึ่ง
ครับ
นะครับกราบขอโทษกับน้องๆเขา ได้ข่าวละ สื่อลง คุณสลักจิตโทรหาผมก่อนว่าเออน้องเพชรโตเป็นหนุ่มแล้วนะเขาอยากเจอพี่ ครั้งแรกนะผมก็อืมครับครับครับ พอสื่อออกปั๊บคุณทวีชัยโทรมา ผมก็ พูดกับคุณทวีชัยเลยว่า เพชรอยู่ในสังกัดใช่ไหม ตอนนี้จะออกเทปใช่ไหม ผมพูดแบบนี้เลยนะ ผมเองเนี่ยโตมาขนาดนี้แล้วจะให้เด็กหลอกหรือว่าให้ผมมาบังคับเพชรให้มาพูดแบบนี้ผมทำไม่ได้
คิดว่าเป็นงานโปรโมทไหมครับตอนนั้น
ตอนแรกคิดครับ
ครับ
ตอนแรกคิดเลย แต่พอวันนั้นคุณทวีชัยรับปากรับคำผมอย่างดีผมก็ยัง ได้ได้ก็เจอได้ครับแต่ว่าไม่ต้องเอานักข่าวมาผมพูดอย่างเงี้ยประมาณว่าอย่ามาทำข่าวกันเลย มันมันมันเจ็บช้ำมาเยอะ
ครับ
ก็เหมือนกับรายการหนึ่งที่เคยออกไปแบบเนี้ย ขอเข้ามากราบกันอย่างดี ออกจบรายการปั๊บต่างคนต่างกลับบ้าน มันอะไรที่ฝังใจพอสมควร ก็รอ เวลาวันที่คุณทวีชัยมาผมก็รอไม่โทรไม่โอเคผมถ้าผมอยู่ลงไปกรุงเทพผมจะ ไปหานะจนกระทั่งคุณแม่ผมป่วย ป่วยหนัก ผมก็จะเดินทางมา ผู้สื่อข่าวเขานึกว่าผมจะมาง้อลูกให้ลูกมากราบต้องพ่อต้องเดินทางไปกรุงเทพหรือ
ครับ
อะไรประมาณนี้นะครับ บอกไม่ใช่บอกเลยว่า เพชรไม่ต้องมากราบพ่อหรอกตอนเนี้ย คุณย่าน่ะกำลังป่วยหนักอยู่โรงพยาบาลนี้ถ้าจะไปไปกราบย่าก่อนเพราะย่าเคยเลี้ยงลูกมา
ครับสารที่ว่านี่ไปถึงเพชรไหมข้อง
ถึงครับก็ผมกำลังขับรถจากเชียงใหม่ จะมาหาคุณย่าที่กรุงเทพ
ครับ
ยังไม่ทันถึง เพชรไปไปเยี่ยมย่าที่โรงพยาบาลแล้ว
อืม แล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากวันนั้นนะ
โอเคหลังจากนั้นใจผมก็อืมจะมาแผนไหนก็รอผมก็เยี่ยมอยู่อยู่กับย่าประมาณนี้แหละ อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์
ครับ
เพชรโทรมาหาผม ตอนแรกว่าว่าจะมา เผอิญวันนั้นผมไปถ่ายอะไรสักอย่างที่สุพรรณบุรีแล้วก็ไปงานศพ เพื่อนนักร้อง เสร็จแล้ว โทรแบตเตอรี่หมดโทรศัพท์เพชรโทรเข้าหาผมสาม missed call ไม่ได้รับสาย เพชรก็มาเซอร์ไพรส์ที่บ้านที่ย่า ก็ไม่เจอกันพอผมไปถึงปั๊บห้าทุ่มกว่า เอาโทรศัพท์เสียบสายพูดโทรหาเพชรเลยคำแรกที่ผมได้ยินเสียงเขาก็คือวันนั้น
เพชรพูดว่าไงครับ
พอผมโทรไปปั๊บ ป้าเหรอรอเดี๋ยวรอรอเดี๋ยวรอรอเดี๋ยวนะคือเสียงมันดังอ่ะเขารีบกุลีกุจร
ครับ
วิ่งออกไปข้างนอกว่าเดี๋ยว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 เสียงมันดังพูดกับผม ก็ได้คุยกันอยู่พักหนึ่ง สักสิ่งที่ผมสังเกตคือว่าน้ำเสียง ที่ผมได้ได้ยินจากลูกชาย เออ ไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อน ออกรายการนั้นหรือหก เจ็ด แปด เก้าปีที่แล้วที่พูดอะไรก็ มันไม่ใช่คนละคน
คุ คุยกันนานไหมครับ
ประมาณสัก สิบนาที
แต่มันเหมือนประจวบเหมาะมากอัลบั้มก็กำลังจะออกกำลังมีซิงเกิลแบบมันไม่รู้สึกเลยเหรอว่าเอ๊ะหรือว่ามันถึงแม้จะเปลี่ยนน้ำเสียงก็ตามแต่แบบมัน <coughs> ไม่เอะใจเลยใช่ไหมพี่ปุ๊บตอนนั้น
ครั้งแรกเอะใจสิครับผมยังไม่เชื่อ
ครับ
ยังไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
แต่ทำไมวันนั้นที่เขาโทรมาแล้วได้คุยกันถึงรู้สึก ว่าเขาเปลี่ยนไปจริง
หนึ่งน้ำเสียงที่ผมจับแล้วผมเลี้ยงลูกมาตลอดรู้ว่าลูกคิดยังไงรู้ว่าอะไรแบบไหนผมรู้แค่ผมคุยห้านาทีผมรู้ว่าลูกกลับใจได้หรือกลับใจหรือยัง
ขณะตอนที่คุณรู้อะขนาดนั้นเลยเหรอพี่ปุ้ม
ครับผม ครับผมครับผม
คิดว่าไม่ใช่การเล่นละครตบตา
หลังจากที่คุยแล้วผมว่าไม่ใช่
จนถึงวันนี้คุณก็ยังมั่นใจว่าลูกกลับมาเป็นลูกคนเดิม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
และถ้าเกิดว่าอีกไม่กี่อาทิตย์ เจอเรื่องเดิมๆเราเตรียมใจไว้ไหมครับ
ผมไม่ได้เตรียมใจนะฮะ
ครับ
ผมคิดว่าลูกผมกลับมาแล้ว
ครับ
กลับมาเป็นคนเดิมแล้วจริงๆ
ครับ
แต่ถ้าจะเกิด ผมก็ยินดี
ครับ
รับเพราะว่าแค่ได้เจอลูกช่วงสั้นๆหนึ่งเดือน ได้คุยกันเกือบทุกวันไลน์ไลน์หากันเกือบทุกวัน เจอกันไม่กี่ครั้งผมก็ยินดีจะให้เขา หลอก
คุณเจอกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเปิดโอกาส ให้กับครอบครัวคุณครับ
อยากจะบอกว่า ผมอยากจะโทษตัวผมเองมากกว่า